วันนี้นะคะเราอยู่กันที่งาน วันนี้เราอยู่กับน้องๆโรงเรียนอะไรคะ
ราชสีมา
ราชสีมาวิทยาลัยครับ
ค่ะ แล้วก็แอมเองนะคะ ก็เก็บบรรยากาศของน้องๆที่มาอยู่ สองวันหนึ่งคืน เดี๋ยวจะให้น้องๆไปพากกันเองค่ะว่าน้องๆทำอะไรกันบ้าง
สวัสดีครับนี่เป็นเวลาแปดโมงตอนนี้ก็อ่าลงทะเบียนครับลงทะเบียนตอนนี้กำลังลงทะเบียนอยู่นะครับอ๋อไม่อ่าครับลงทะเบียนเอาครับตอนนี้คือตอนที่รูปนี่ครับมีกูกูด้วยมีมีกูมีกลุ่ม
ซ้ายสุดผมอยู่ซ้ายสุด
รูปครับตอนนี้คือกิจกรรมละลายพฤติกรรมนะครับอันนี้ก็เล่นเกมกันเอาตอนนี้
ผมอันนี้ผมกำลังตบมืออยู่ครับ
ตบ
ตบมืออยู่ตอนนี้
ตบแปะนะครับ
กำลังจะเต้นเลย
ตอนตอนนี้เอาตีมือครับเจ็บนะนะเจ็บนะโอ้เก็บอาการ
ตีมือเหี้ยอะไร
เอาครับตอนนี้ก็เต้นนะครับเอาลุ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 เร็วนะครับตอนนี้เดินออกมาครับเอานี่นี่
นี่ผมนี่ผมนี่ผม
เอาครับตอนนี้นั่งนั่งรถนั่งรถไปนะครับอ้าวครับชมที่นอน
ลงนอนลงนอน
ชมที่นอนนะครับที่นอนเขาสะอาดมากเลยนะครับนี่เรียบ
เยี่ยมมาก
อันนี้ก็ดู
อันนี้กูตอบได้กูได้รางวัล
อิเล็กตรอนได้ตุ๊กตาด้วยแต่ผมไม่ได้
นี่คือปืนใหญ่บางระจันเวอร์ชันทูครับ
โปรเจกต์ของเด็กนักเรียนเตรียม
อันนี้เป็น
โปรเจกต์เออโปรเจกต์กล่องกระดาษ
เอออันนี้ยกมือนะครับตอบอ้าว
ใช่ไหม
ครับตอนนี้ก็เอาตอนนี้ขี่รถไปนะครับ
ไปพิพิธภัณฑ์นะครับ
ไปกินข้าวกินข้าวกินข้าวครับโอ้พะโล้พะโล้อร่อยอร่อย
มีพะโล้มีผัดผัก
นี่ครับเอา
อันนี้คัดฉากคัดฉาก
ตีมือเจ็บมากครับอ้าวตอนนี้
ไปพิพิธภัณฑ์นี่ไปป้าในหลวง
ใช่อันนี้ก็อ้าวเขาก็แนะนำอ่าอันนี้
คือนะครับประวัติโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ
เป็นเป็นศูนย์เก็บ
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
ไปกรมพละศึกษาครับวันนี้
ใช่อ่า
เรากำลังไป
เอออันนี้ไป
กายกายบริหารนะครับ
โคตรร้อน
ตอนตอนนี้เป็นเป็น
นี่อย่างร้อน
พึ่งบินพึ่งบิน
อยากให้แก้ไขโดยการติดแอร์ครับ
ใช่เอาตอนวิดพื้นครับตอนนี้วิดพื้นโอ้อย่างฟิตเลยครับ
ได้หกสิบที
โคตรฟิตโคตรโคตรฟิตโอ้โหดูครับอุ้ยอุ้ยป๊อปป๊อปเอาตอนนี้ว่ายน้ำ
อันนี้อันนี้
ว่ายน้ำ
กองหลังร้อยเปอร์เซ็นต์นี่
ว่ายน้ำครับตอนนี้ว่ายน้ำวิ่งมาโยนแล้วโอ้โหอันนี้
ทำอะไรอันนี้ทำอะไร
อันนี้กินข้าว
นี้ไปพีพี
เฮ้ย
อร่อยไหม
เฮ้ยพีพีพี
พีพี
ผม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 
อันนี้ก็ตอนที่กำลังกินข้าว
โอ้อันนี้คู่รักคู่รักคู่รักอันนี้คู่รัก
เล่นชิงชาเล่นชิงชาอันนี้ร้องเพลง
โอ้ครับ
ได้ชื่อใช่
แม่นวนปานดาราโกกันโตมาแม่นวนปานดาราโกสิบประหุดมาโชคือกาเกินออายสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวสั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาวกลางเกงในตอนนี้เราก็เก็บกิจกรรมไปเรียบร้อยครับเรากำลังจะกลับไปโรงนอนเพื่อจะกลับบ้านพรุ่งนี้เช้าคิดถึงบ้าน
วันดีครับ
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
บ๊ายบาย